ขอกราบเรียนเชิญพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะให้เกียรติกล่าวแสดงความสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานของประเทศขอกราบเรียนเชิญท่านค่ะ
กราบเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีผู้บริหารกระทรวงคมนาคมแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่อง ที่ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสนำคณะรัฐมนตรีมาเยี่ยมชมความพร้อมของสถานีกลางบางซื่อนะครับวันนี้ก็เป็นชื่อที่ตั้งไว้ตอนแรกก่อนนะครับซึ่งต่อไปก็คงจะมีการขอประทานชื่อต่อไปในอนาคตนะครับ กราบเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีผู้บริหารกระทรวงคมนาคมแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่อง ที่ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสนำคณะรัฐมนตรีมาเยี่ยมชมความพร้อมของสถานีกลางบางซื่อนะครับวันนี้ก็เป็นชื่อที่ตั้งไว้ตอนแรกก่อนนะครับซึ่งต่อไปก็คงจะมีการขอประทานชื่อต่อไปในอนาคตนะครับ